ค่ะ ต่อไปเราก็มาเริ่มขั้นตอนการติดตั้ง Word Press กันเลยค่ะ ก่อนอื่นเราเช็ค service ของ XAMPP Control Panel ก่อนนะคะว่าขึ้นไฟเขียวหรือยัง ถ้าขึ้นแล้วนะคะ เราก็มาที่ Google Chrome นะคะ เราก็พิมพ์คำว่า localhost นะคะ localhost ตามด้วย com นะคะ com นี้เป็นโฟลเดอร์ที่เราได้เตรียมไว้ในคลิปที่แล้วนะคะ ที่ตั้งเอาไว้ที่ไดรฟ์ C XAMPP นะคะ แล้วก็ไปที่ htd ตรงนี้นะคะโฟลเดอร์ com ที่เราเตรียมเพื่อติดตั้งนะคะ คราวนี้เราก็มาติดตั้งโดยพิมพ์คำว่า localhost \com ค่ะ ค่ะ ก็จะเข้าสู่หน้าจอการติดตั้งนะคะ ก็คลิก continue ค่ะ ค่ะสำหรับขั้นตอนนี้นะคะ ก็เป็นขั้นตอนที่เข้าสู่การติดตั้งนะคะ สิ่งที่เราต้องรู้ก็คือฐานข้อมูลชื่อว่าอะไรนะคะ ฐานข้อมูลผู้ใช้ฐานข้อมูลชื่อว่าอะไรนะคะ password ของฐานข้อมูลนะคะ แล้วก็ host ของฐานข้อมูลมีอะไรนะคะ ตรงนี้ก็คือ prefix ของตารางที่จะต่อท้ายนะคะ ให้คลิกปุ่ม Let's go เลยค่ะเมื่อได้แล้วนะคะ ตรงนี้ database name เป็นชื่อฐานข้อมูลนะคะ เมื่อคลิปที่แล้วเราก็ตั้งว่าเป็น com นะคะ username เป็น root ค่ะ password ไม่มีนะคะ database host เป็น localhost นะคะ คลิกปุ่ม submit เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ จะเข้าสู่หน้าจอนี้คลิก run the installation ได้เลยค่ะ เพื่อเริ่มทำการติดตั้ง ตรงนี้นะคะ site name ชื่อของเว็บไซต์ เราก็เขียนเป็น IT นะคะ ร้านขายอุปกรณ์ IT นะคะ ตรงนี้เป็น username ที่จะเข้าไปหน้า admin นะคะ ให้พิมพ์คำว่า admin นะคะ password นี้นะคะ ก็เลือกเป็น password ที่เราสามารถจำได้ง่ายนะคะ ค่ะ เมื่อใส่ password แล้วนะคะ เราก็ใส่อีเมลเข้าไปนะคะเมื่อได้อีเมลแล้วตรงนี้นะคะ Search Engine เราไม่ต้องติ๊กนะคะ คลิก install ได้เลยค่ะ install ค่ะเมื่อเราคลิกปุ่ม install เรียบร้อยแล้วนะคะ การติดตั้งก็ลองล็อกอินเข้าไปดูค่ะ คลิกปุ่มล็อกอินตามด้วยหน้าล็อกอินเราจะเข้าสู่แอดมินนะคะ ตามด้วย password ที่เราทำการติดตั้งเมื่อกี้นะคะล็อกอินค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็เข้าสู่หน้าจอหลังร้านของระบบ Word Press เรียบร้อยแล้วค่ะ